สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารเป็นค่ำคืนของถ้วยใหญ่อย่างยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็เอาคู่ที่น่าสนใจที่สุดของคืนนี้มาฝากกันเลยครับ เป็นเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับบาเลนเซียจากสเปนคู่นี้ลงสนามตี 2ตรงนะครับ ฟอร์มหลังสุดของแมนยูไนเต็ดก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีครับ ข่าวใหญ่มาต่อเนื่องเหลือเกินว่าสถานการณ์ในทีม ดูไม่ดีในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องของมูรินโญ่ยันไปถึงลูกทีมหลาย ๆ คน ตอนนี้ไม่ชนะมา 3 เกมติดจากทุกรายการนะครับ เริ่มจากตกรอบบอลถ้วยในช่วงกลางสัปดาห์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาแบบหมดสภาพเลยเหมือนกัน จะเล่นกับบาเลนเซีย ซึ่งบาเลนเซียปีนี้เนี่ย โดยรวมเรื่องของการทำอันดับเก็บแต้มในลาลิก้ายังมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เน้นฝืดซะส่วนใหญ่ 7 นัดผ่านมาเก็บไป 8 แต้มอยู่อันดับ 14 ของตารางเท่านั้นเอง แต่ว่าหลังๆก็เริ่มดูดีขึ้นมาครับ จุดเด่นของบาเลนเซียในปีนี้ก็คือเกมรับเหนียวแน่น แต่ว่ามีปัญหาที่เกมรุกฝืดนะครับ เสมอมา 2 เกมติดก่อนที่นัดล่าสุดจะบุกไปชนะ เรอัลโซเซดัดมาได้ 1-0 ก็ถือว่ากำลังใจดีขึ้นนะครับ ไปชนะมาในเกมยากๆด้วย ทีนี้เรื่องความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับแมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทรายการนี้ได้ดีครับ นัดแรกนั้นเป็นฝ่ายบุกไปเยือนยังบอยส์แล้วก็ชนะมาขาด 3-0 ตัวผู้เล่นรวมๆแล้วตัวหลักอาจจะขาดในรายของแอชลีย์ยังไปแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับพักหลังเนี่ยตำแหน่งแบ็กซ้ายตกเป็นของลุคชออยู่แล้ว ส่วนแบ็กขวามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นโอกาสของดิโก้ดาโลได้เล่นตัวจริงอีกเกมครับ คู่เซนเตอร์จะเป็นเอริกบายี่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟส่วนในแผงมิดฟิลด์ก็อัดแน่นครับ มีทั้ง เฟร็ดทั้งเนมันยามาติส แล้วก็รวมไปถึงปอบ็อกบา ส่วน 3 แนวรุกครับจะได้อเล็กซิสซานเชสกลับมามีชื่อในทีมชุดใหญ่ครั้งเล่นร่วมกับเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นลูคาคูเหมือนเดิม ส่วนทีมบาเลนเซียเองบาเลนเซียเนี่ยจุดแข็งเรื่องของเกมรับ back four ยังอยู่ครบนะครับปิชินี่กราเบียลปอลิสตามีในรายของเอสเกลกาไลแล้วก็โคเซกายาด้วยนะครับ ในแผงมิดฟิลด์ก็จะเน้นตัวทำเกมทางริมเส้นนะครับฮวนคาร์ลอสโซเลกับทางฝั่งคอนซาโลกเวเดสมิดฟิลด์คู่ในเป็นตัวเก่าครับดานิปาเรโคกับเจฟเฟรกองด็อกเบีย และก็เกมรุกครับก็อันตรายทั้งคู่ครับทั้งเกวินกาเมโรจับคู่กับ ทางด้านของโรดิโกโมเรโนภาพรวมเกมนี้เนี่ยเป้าหมายมาถ้าทางฝั่งกองเชียร์เจ้าบ้านถือว่าเป้าหมายโหดไปสักนิดนึงนะครับและความคาดหวังให้แมนยูไนเต็ด ต้องเปิดบ้านชนะบาเลนเซียด้วยสกอร์ที่สวยหรูในระดับที่ห่างถึง 2 สกอร์เลยด้วยซ้ำไปครับนัดนี้ผมมองว่าแมนยูไนเต็ดภาพรวมอาจจะมีลูกฮึดในการกลับมาเก็บชัยชนะต่อหน้าแฟนๆในบ้านของตัวเองอีกนัดหนึ่งก็จริงครับแต่ว่าบาเลนเซียอยู่ในสถานการณ์หลังชนฝาในถ้วยแชมเปี้ยนลีกเหมือนกันครับเนื่องจากว่าเกมแรกฟอร์มไม่ดีครับเล่นในบ้านแล้วก็แพ้ยูเวนตุสไปก่อน 0-2 วันนี้ต้องเจอเกมหนักต่อเนื่องอีกเกมเพราะฉะนั้น ถ้าจะเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบบาเลนเซียต้องงัดจุดเด่นมาในการเล่นเกมรับเหนียวแน่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคืนนี้ก็จะเป็นเกมที่ทำให้เจ้าบ้านน่าจะมีเกมรุกที่ฝืดไปอีกหนึ่งเกมนะครับโอกาสบาเลนเซียจะเก็บแต้มออกมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเกมนี้เป็นไปได้ครับหรือว่าเต็มที่แมนยูไนเต็ดถ้าจะชนะผมคิดว่าจะชนะออกลูกเบียดไม่น่าเกิน1ประตูครับเพราะฉะนั้น คู่นี้ภาพรวมแล้วชอบบาเลนเซียมากกว่าครับค้างคาวบาเลนเซียสำหรับค่ำคืนในแชมเปี้ยนลีกคืนนี้นะครับผมนี่คือบทสรุปวิเคราะห์วิจารณ์ที่นำมาฝากกันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ